สวัสดีค่ะ วันนี้ Master Certified Used Car สาขาอุบลราชธานีนะคะนำเสนอนะคะเป็น Toyota Revo 2.8 4 Wheel Auto 4 ประตูคันนี้ค่ะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ เป็นปี 2018 ค่ะ รุ่นนี้เป็น Navigator นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูรอบคันกันก่อนนะคะ สำหรับ Revo คันนี้นะคะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ระบบเกียร์เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ตัว Top Full Option นะคะ ปี 2018 ค่ะ เป็น 4 Wheel Drive นะคะ Diff Lock ค่ะ คันนี้มาพร้อม Carry Boy ด้านหลังนะคะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ มีประวัติการบำรุงรักษาสม่ำเสมอค่ะ ไมล์แท้ตรวจสอบได้ค่ะ คันนี้นะคะเป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นปี 2020 ค่ะ ไฟหน้าเป็นระบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกค่ะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ กระจังหน้าเป็นรุ่นใหม่ Minor Change นะคะ ในปี 2018 ค่ะ Four Wheel Drive Diff Lock คันนี้นะคะ มาพร้อมยางใหม่ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ใครมีแผนจะท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะ รถคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกระบะ Carry Boy นะคะ แม็กไลเนอร์ด้านหลังค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ให้ความเย็นถึงด้านหลังเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะบรรทุกหรือว่ามีสัมภาระด้านหลังนะคะ ในการเดินทางในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้นะคะ รถสวยพร้อมใช้งานผ่านการตรวจสอบ 210 รายการค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ คันนี้เป็น 4 ประตู ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หรูหราทำความสะอาดง่าย ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้เป็นระบบ Navigator นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ มีบลูทูธ Hand Free นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ สามารถรับรถได้0 บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 ค่ะ แคมเปญดีๆนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0911191525 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ